มือนะครับทุกกำลังใจนะครับบอกให้กับทีมงานดอกคูณมิวสิกครับมือนี้ครับมาหาพี่หาน้องนะครับเป็นบุญอยังหลายครับได้มีโอกาสมาร่วมงานผูกพัทธสีมานะครับฝังลูกนิมิตเอาพี่น้องเนาะครับผู้ใดบ่ท่านได้ทำบุญก็อย่าลืมนะครับมือนี้เป็นโอกาสดีนะครับคืนสุดท้ายแล้วนะครับคืนที่เก่านะครับร่วมกันสั่งนำทำบุญด้วยกันนะครับกับทาง ทางอย่างงามของเฮานะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สาวนะครับผู้ที่มอบมาไล่สวยๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับดอกคูณมิวสิกครับเดินทางมาจากอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สอง แปด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม แปด สอง ห้าครับพี่น้องสนใจอยากแสดงมาซอยในการในงานครับติดต่อกันได้กับทางอาจารย์ตะมือคีย์บอร์ดหนุ่มรูปหล่อหัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ มีการมีงานขอนำบัตรได้ด้านหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อครับเมื่อนี้สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางด้านนอกนะครับข้างในเก้าอี้แล้วเห็นว่างอยู่นะครับแต่ว่าบ่หลายเพื่อนว่าตามกำลังศรัทธานะครับที่สิบริจาคเป็นถือว่าร่วมทำบุญเข้าวัดเฮ้าเนาะครับเนาะโดนๆมีโอกาสได้ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเมื่อนี้ทีมงานก็ไปมาแล้วล่ะผมก็ยางอ้อม นะครับทำบุญแล้วพี่น้องท่านไหนบ่ได้มาบ่ได้ทำบุญนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
สำบายดีบ่ บ่ได้พอกันโดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังได้ ถามข่าวด้วยฮัก
ผู้ใดปล่อยขึ้นมา
คือนอดและห่วงใย เอิ้นขวัญสู่ใจ
ลองเพลงมวน
ก็ให้อยู่ดีมีแหงเด้อก็ให้อยู่ดีคอยแข็ง
มันจบบ่งามแท้
ถ้าจะรักรักใครรักไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้าจะรักต้องเลือกรักให้เลิศเลอ รักเพ้อเจ้อรักทำไมรักไม่เป็น
เจ้าคารมหลาย
สุดท้ายแล้วไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอก แม้แต่ตัวเรายังไปรักโคศกเลยอะ แต่เลยบ่หูว่าสิฮักแต่ของคือฮักเขา <laughs> วาสนานับมือสวยกระเทยคุ้ยนับมือแพ้
เออเออแม่นความเจ้า
มีบ่ล่ะ
นี่ผู้อื่นดอก มีหมอลำน่ะบ่ขาดกระเทยนี่มันของคู่กัน
กันเห็นไฟหลอกกระเทยได้แม่นลูก มีแต่ยี่เหล่ๆคือแง่กระพ้องกัน
เอา ข้าเจ้า
ส่วนว่าโตหนูนั่นคือจังนางงาม
อุ้ยมันยอมจะขวางได้ใจแท้
ไปทั้งพุ่นก้นกระถาม
ห่วย
มาทั้งพี่ก้นกระถาม
เขาถามวางไหน
มึงจะมาคำถึงฮาพะ
บ่หลงทางดอกตัว
บ่หลงดอกมันหนังมากครับมันไก่เนาะ
ตี นี่ว่ามันยากตัดอ้อยที่สันดอก
อืมตัดเร็วเร็ว
หอบอุญุอัญญามาของหลายเนาะเจ้านี่เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าช่วงไข่ที่แรกว่าไข่งามบัตี
โอ้ยก็ว่างามอยู่
แก้มแดงงามบ่
งามอยู่แก้มแดงเขาว่าแม่นอิหยังเอาโลด
แต่ก่อนไม่เคยใช้หรอกค่ะเพื่อนๆแนะนำให้ใช้ก็เลยใช้
เอ้าเจ้ามียาบำรุงตีเจ้าใส่อิหยังบอกแน่
ใช้โดบสิคะ
โดบ
ใช่
อู้อันเขาโฆษณาออกโทรทัศน์นั่นตี
อันนั้นมันยาสระผม
โอ้อันนี้มันครีมทาผิวบ่
บ่แมนค่ะ
เอามันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้บ่เคยเห็นจักเที่ย
โดบของฉันโดบชนิดดื่มค่ะเป็นชนิดน้ำดื่มได้นะคะ
ฮะ โอ้เป็นยาสมุนไพร
บ่แมนค่ะ
ฮะ
มีตัวอย่างบางตอนมาสู่พี่สู่น้องเบอร์
โมเมนยา โอ้เอามาเอามาสาธิตพร้อม
ค่ะ
ใช้เบิ่ง หันมาดีดีดู ในวัดในว่าเด้นี่
เป็นอย่าง
เขตอภัยทาน
อภัยทานกับสร้างเราก็กินมาตะนอกวัดหรอแม่
โอ้นี่ที่เคล็ดลับความงามน่ะนะ
นี่แหละเขาเอิ้นโดบค่ะ
โดบ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองโดบดูนะคะตอนบ่ายแก่ๆบ่ายสองบ่ายสามค่ะ
เป็นจังได
ถ้าคุณโดบแล้วหน้าคุณจะแดงห่วยๆเหมือนหีหมูเลยค่ะ
บ่ว่าแหละคันกินตากแดดมันก็โอ้ยตัวแนวเป็นแล้ว
วิธีโดบนะคะ
อืม
ไม่ต้องง้อแก้วง้อโจกค่ะถ้าอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ
โอ้
ดำเลยค่ะ
ดำจังได
เอาว่าเกิดจริงแต่สาธิตอยู่นี่นะ
เอาลองมึง เบิดขวดเลย
น้อยหน่อยน้อยน้อยน้อย ไปใหม่ไม้ดังจู
อืม เนี่ย
ท้องว่างๆโดบลงไปออกค้อนท้องยาวยิวเอาเลย
ใจเย็น โอ้นี่เคล็ดลับความงาม
ว่ามีคำเตือนได้โดบข่อยนี่
โอ้เอาเตือนพี่เตือนน้องเขาแน่ปัญหาเกินขนาด
คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ครับ
ถ้าไม่มีเงินซื้อ คนบางคน บ่ได้ออกเงินก็มาเฮา
นี่ละมันเป็นสิ่งเตือนใจอยากสิเตือนพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เฮาไว้ ช่วงที่ผ่านมาเป็นเทศกาลนะครับปีใหม่เพิ่นรณรงค์เจ็ดวันอันตราย
เอากะกินอยู่ในโฮมในทีในเง่าอย่าเสียออกไปกะดีกะได้อยู่กลางถนนที่หลากินแล้ว
กะจังว่าหันหลากินแล้วก็อยู่กับหม่องกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็หากหากแล้วก็กิน
เนี่ย มันเป็นนั่นนี่หนึ่งมันจะไปหากแล้วก็กินอยู่หัน
โอ้แม่นหยังแม่บ่ได้เคล็ดลับความอันนี้ก็แม่นบ่
บอกว่าอันนี้ ต้มมะคุง
โอ้ติโอ้ยว่าแล้วว่ามันโดบคือกันนี่แหม่
มันบ่แม่นโดบอันนี้โดบใส่ตำมะคุง
โอ้เตาโอ้อยู่นี่เจ้าเป็นแม่ค้าทีแล้วนี่
เป็นแม่ค้าแล้วก็ไปประกวดพร้อมเนี่ยมีบุญมีงานด้วยใส่ไปประกวด
ปาด
ส้มตำลีลา
โอ้อันชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่จังหวัดชลบุรีนี่แม่นเจ้าที่ได้ที่หนึ่งน่ะนะ
ไปได้ที่หนึ่งมาแล้ว
ปาดติโทหนึ่งในเมืองไทย
ค่ะ
หาใสเทียบบ่ได้อีกแล้วคอยได้ยินซื้ออยู่ เจ้าซื้อจอยแม่นบ่
จอยขี่โพค่ะ
โอ้ยแม่นผู้นี่ละบัดนี้พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเล่าแซ่บแซ่บ ออกขอโทรทัศน์
ทีวีตู้เย็นข่อยก็ออกมาเบิดแล้ว
ที่ไปออกข้างในตู้เย็นด้วยนี่
อาจักเหลียวมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าน้ำกันเนาะ
อ๋อเมื่อนี่ มาสาธิต
ค่ะมาสาธิต
ตำบักเอาใส่บักฮุง
ฮะ บักฮุงบักฮุงมานี่ว่ามีมิตรบักแตง
โอ้บัก ตำบักแตง
ค่ะ
เออตำได้คือกันบ่เป็นหยัง
ก็อยากตำมาไหนดอกเห็นบักแตงเราเสียดาย
เอาเอา เสียดายจังไหนของอยากของกินนี่มาเสียดายจังไหนเดี๋ยวนี้
เอามันละของอยากของกินอยู่ มันนั่งคนละอยาก
เจ้าย่อไปทั่วเลี้ยงน้อยหลายมือนี่
เด็กน้อยเป็นอย่าง
อยากแบบใด
เอาอยากกัดโมกกับกัดไม่อยากต่ำนี่ไหมเนาะ
โอ้อยากกินสดๆก็เถอะกินดิบๆโอ้ยเราบอกไปทั่วข่อยละคืน
เออ เจ้าคิดว่าก็จะกินแบบไหนสัน
สิกินดิบๆนี่ล่ะ
เฮ้ย
ข่อยบอกว่าเจ้าสิต้มกินหรอกโอ้มื้อนี้สิตำบักแตงแทน
ค่ะสิสาธิตการต่ำลีลานะคะว่าอีฉันได้แชมป์มาแบบใด
แม่นโอ้
เหตุจังใดจังได้แชมป์
นี่ล่ะลีลาประกวดเป็นจังไดแม่นบ่มื้อนี้บ่มีกรรมการตัดสินแต่ว่าโชว์เต็มที่ได้
โจ้เต็มที่ได้ผู้ใดอยากชิมชิมได้นะคะบ่ห่วงนะคะ
ครับ อ่ะซิเมืองพี่น้องว่าส้มตำที่ประกวดออกที่นี่ชนะเลิศมานี่มันสิเป็นรสชาติจังไหนเดี๋ยวสิให้พนักงานถือใส่จานยังให้พี่ให้น้องเขาซิมเลยนะครับทุกเก้าอี้นะครับ
ค่ะ
รับรองว่าทั่วถึงกันแน่นอน
ค่ะก่อนอื่นก่อนอื่นกะทิตำเครื่องสักก้อนตั้งสิปรุงปรุงแล้วตั้งสิออกลีลาย้อนสากกระเบียทั้งปูดปฏิลังกาฮับทั้ง
ครับ เอาเห็นสันได้
ค่ะ
ปั้นนั่นที่บอได้เลย
โอ้ยปันนั่นแล้วก็ท่านจะได้แชมป์มาสิเนาะ
โอ้ยขย้อนว่าได้แซมละแม่เอาเอาลงมือลง
ค่ะเดี๋ยวทำความสะอาดโคกก่อนจักว่าผู้ใดต่ำไปกับว่าควรออก
เอาเอาเอา ผู้ใดนั่งอยู่นี่ โอ้ยปัญหาฉี่แล้วนอนของอยู่นี่เฮ็ดจังไหน
ซอยบ่ได้ค่ะเข้าตาลูด
อ่ะ
การใช้บักพริกตามบักพริกก็ต้องเด็ดขวนนะคะ
เอาเอามันเป็นเคล็ดลับ
โอ้ยวิตามินกับยุนี่ค่ะ
โอ้ยควรมาพริกนี่วะ
ค่ะ
โอ้ยผมติดตามยังไงผมละเด็ดยังนั่นเนาะขยันมันบ่เสียบจักเทื่อ โอ้ยเสียงต่ำโอ้ยอย่าต่ำแห้งไหลมันนี่ฟง
แต่มันเฮียก็เก็บใส่ค่ะเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ แม่ค้าแนวไหนวะ
ปานนี้ก็
ลง ต้นทุนหน่อยตัวนี้
ใส่น้ำปลาก้อนมัน
อ๋อตำบักพริกแล้วก็ใส่น้ำปลา
การใช้น้ำปลาว่าต้องไปใส่หลายมันฉีเข้มใส่พ่อด้ามพอดี
ครับแม่นท่านอีหยังก็สร้างถ้ามันเกินไปนี่มัน
คือ
เอาแม่น้ำอีหยังเครื่องโคกนั่น อ๋อนี่อีหยังนี่
เอ้ ปลาแดกบ้านนี่เมีย
โอ้ปลาแดก
เปิดอยู่นี่เหม็นอยู่อำเภอกู
นั่นละของแท้ของแท้เอ้ย
เดี๋ยวตะบะป้าด เดี๋ยวตะบะต้มพะนะ
เออปิดฝาดีๆนี่แหละมันสิความใส่หางเคียงอยู่ข้างใต้เด้
ต่อไปก็เป็นอูมามิค่ะ
เออ
อูมามิ
โอ้เนี่ยขาดบ่ได้ตัวนี้ อันนี้เป็นพ้นว่า
แต่ก่อนเขาเรียกอายิโนโมโตะทุกวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ครับเป็นเพื่อการค้า
ดูปากนะคะ
เรียกอะไร
อูมามิ
ฮะ เรียกใหม่เบิ่งบ่ท่านเห็นไหมดู
ดูใหม่นะคะดูปากค่ะ
เออ
อูมามิ
ใช่หลายปานไหนเดี๋ยวนี้ อ๋อหนึ่ง สอง
ใส่หลายแสบหลายผงนัว
โอ้ยบ่แปลกใจดอกเราคือได้ที่หนึ่งนั่นน่ะ
ว้าย
เดี๋ยวกรรมการเดี๋ยวนี้แล้วยังหัวกรรมการผู้ตัดสินให้เจ้านั่นน่ะ ว่าแม่นหัวหล่อนเบิดละติ ไม่หยังหาหยัง
ผู้ใดมีมีด
เจ้าเสียหยัง
มาย่ำบักแตง
โอ้เนี่ยหมักแตงอาจารย์มีมีดบ่แฮมมีมีดบ่ล่ะ บ่พกมีดแล้วมาเล่นกีตาร์เจ้ามีดมาหยังเนาะ มือกลองกับบ่มีบ่หำ
บ่ยากเด้อล่ะ
เองไหน โอ้ย อันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมวิธีของชาวบ้านเป็นบ่เอ้ย สมัยโบราณกับบ่มีมีด แม่น เปลี่ยนเบิด
ต่อไปเป็นการใส่บักนาวบัน
บักนาวเฮียงไหนมีดบ่มีไหม ใส่เป็นหน่วยบ่ได้คือเคี้ยๆเด้
เอ๊ะ ขึ้นสมองไว้
เสียอยู่ดอกข่อยบ่ได้กินข่อยก็ขึ้นคือกัน เนี่ย ลงทุนหลายครับ ทุ่มทุนสร้างเลย บ่เป็นหยังของน้ำอยู่ไกลอยู่มือนี่ อ๋อมีมะเขือเทศมะเขือเทศเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้นะครับเห็ดอิหยังกะซางครับถ้าเป็นอาหารอีสานนะครับสิเป็นป่นเป็นแจว อันนี้กับบ่มีมีดอีกละ
ขันจิกัดกับเคสแควเราไป
เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันถึงที่ล่ะครับไหนว่าได้ที่หนึ่งเฮ็ดให้มันสมที่หนึ่งได้ไหม โอ้ยเฮียมันเฮีย ตำบักแตงพี่น้อง
โอเคเลยบัน
ตำแตง ชิงแชมป์ประเทศไทย
ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะลีลาลีลาขั้นสุดท้ายก็เป็นการโยนสากฟ้อนรำสวยๆงามๆใส่จังหวะดนตรีไปด้วยค่ะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ให้ ผมเคลียร์พื้นที่ให้
โอเค music
นี่คือลีลาการตำส้มตำของยายจอยชีโพ มือวางอันดับหนึ่งชิงแชมป์ประเทศไทย เมื่อครั้งประกวดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า สมัยเรายังเป็นสาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ให้มันหลุดมือเลย เด็กน้อยแห่งบริเป็นประกันให้ ขอบคุณมาไล่อีแม่ โอ้โห นี่นะครับยายจอยขี้โพนะครับ สุดยอดแม่ค้าส้มตำมือวางอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย แชมป์ตลอดกาล ร้านขายส้มตำเล่านี่ รวยฮะฮะฮะ โอ้ยเนาะ ขายส้มตำมาตั้งแต่น้อยเจ้าเท่าใหญ่ ทรัพย์สินมูลค่าหลายได้เยอะมาย้อนขายส้มตำ จักรยานล้อเดียว โอ้ย ว้า อ่ะอ่ะไม่เป็นไร ทุกคนย่อมพลาด ย้อนสารแล้วบ่ ย้อนไปไหน โอ้ เอาควงสากครับเป็นการควงสากครับแม่ค้าตำสมแถวอำเภอหนองไผ่เฮ้าเห็นนี่แล้วละจดจำไปครับเรียกลูกค้าได้อย่างดี อ๋อ ย้อนสาก โอ้ได้ได้ได้ครับนี่คือที่เด็ดนะครับ จุดไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์ ของยายจ่อยขี้โพ พี่มันอยู่พี่ พี่ เอาพ่อไปเนี่ย ปกติเราตำส้มตำครับวันนี้ วันนี้ไม่มีมะละกอ ก็ใช้แตงกวาแทน โอ้ก็ยิ้มงามเถอะปะเนี่ย
จิ้มจะไหนคนเมีย
เมื่อยติแล้วนี่
บ่เมียจะไหนลีลาไปลีลามา เบาหวานขึ้นสี่ร้อยบ่
ห่วยห่วย ห่วยจะเฮ็ดหยังแห้งซะนะค่อยๆเฮ็ด
โดบอยู่ใส่โดบ
ฮะโอ้ยเนาะ
โดบ
แต่มันขาดบ่ได้เนาะ มันเบิดแล้ว
ยาแก้เบาหวานได้โดบ โดบหน่อยเป็นยาโดบหลายเป็นวิ่นแต้มซ้ำ
เป็นไรบ่เนี่ย
เอาซิมไปนี่เร็วๆซิม
ฮะ
ซิม
หอยเนี่ยเสียมอ่ะ
แมน ขันเจ้าว่าซิมบ่ได้จะมาซิมให้ข่อยเนาะ รสชาติมันยังคือเก่าบ่รสชาติยังเป็นแชมป์ได้ตลอดบ่
ตะกี้กับเดี๋ยวนี้มันบ่คือกันเด้
มันเป็นยังคือสิบ่คือ
โอ้ยเจ้าก็ตำแต่น้อยพุ่นเนาะตะกี้ก็ได้
ซิมถอมันยังมีไอ้
ก็อยู่นี่ให้ข่อยซิมิลีดิ
ไว้บ่ซิมมันสิแล้วจิเนาะ สิจักรสชาติที่ขาดได้ก็สิได้ปรุงใส่ปรุงเติมตัวเนาะ
แต่อยู่ข้างล่างคือบ่บอกว่าสิให้ข่อยซิม
ซิมโลดนะเวทีกับซิมให้กันแล้วมันจังรอ
โอ้ยเว้ย เอาสิ
เอาอย่าง
ไอ้ซักเจ้ากินข้าวไปบางแรง เอ๊ะ
ตั้งแต่คนผู้ให้ก็ย่านตายมันก็บ่เงินเตะ
เฮ้ยห้อยแขวแม่
ซิมให้แม่รถพ่อ ก็ถ้าเอาจังซี่เอาเพื่อว่าไม่การเสียเปรียบกับเจ้าดูหวยทิพย์ก็ได้ เจ้าดูหวยกินก็ได้เอา
แม่นบ่พี่น้องหลายเด้
หวยกาสร้างเร็ว มา
วัดใจกันเลย
ไม่อย่างบักพริกไหลลงคออีก
เจ้าบ่ได้ใส่น้ำตาลมันบ่
ว่ามีน้ำตาลเร็ว
มันหวานอีหยังซั่น
ตาลผมจูรูด โอเคเลยรสชาติยังเหมือนเดิมค่ะ
ถ้วยดิ
อะ เอ๊ะเขาจะขวดตัวนี้ดิ
อ่ะผู้ใดก็ได้เอามาถือถ้วยไปให้พี่น้องเขาซิมในบัดนี้
ไอ้ซักมาแม่
มาไอ้มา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  เนี่ยเด้อเจ้าย่างแถวหนาก็เด้อพี่เด้อเนี่ยเด้อ สัญญากันแล้วดิพี่น้องเนี่ยเดี๋ยว ปาดบักแตงคอยไปให้ไฟได้อยู่ดอก มองมะเขือเทศนี่ไหม
เอาจังสี่จ้า รู้ตนพี่รู้ตนน้องผู้ได้ต้องการชิมรสชาติเป็นยังไงเขาไปหลังเวทีเด้อหายายจอยขี่โพเด้อ
ไปเลยดิบัดดิ
จะไปตัวเบาหวานขืนไปแห้ง
เอาเก็บเองเด้อเกี่ยวของเด้อ
ก็จะไปให้ก่อยว่าจะค่ำเนี่ยข่อยยังมาบวนแทน
เอาเอา เอาตามสบาย
เด้อเลยมีเด้อเลยมีสั้นละนุกข้อเวลาสักสามนาที
นี่ไปหยัง
เด้อเลยมีเด้อเลยมีสั้นละนุกข้อเวลาวันนุกปวดขี้
สวดสวดให้ยายจอยฉีโฟเนี่ยพี่น้อง